สวัสดีครับ วันนี้ เราอยู่ช่วงสอบนะครับพรุ่งนี้มีสอบวันนี้ก็มีสอบของมังกรและเก้า ผมก็สั่งให้กรกับเก้าอ่านหนังสือนะครับ นี่เราจะไปดูกันว่า ยังอ่านหนังสืออยู่เหมือนเดิมหรือเปล่าเอ่ย <coughs> นี่ครับนี่เป็นห้องอ่านหนังสือและห้องนอน เป็นห้องอ่านหนังสือและห้องนอนนะครับอันนี้แน่ทุกคนเป็นไง วันนี้สอบ เป็นไงบ้างได้ไหม
สอบได้ค่ะ
อ๋อเพราะว่าพวกเราอ่านหนังสือแบบนี้นี่เองที่พ่อสั่งให้อ่านหนังสือใช่ไหม โอเค เก่งมาก โอเคอ่านซะงั้นพ่อไม่กลัวนะแต่พ่อจะเอาชุดของ น้องแก้มไปให้แก้มก่อน โอเคอ่านซะ นั่งให้สบาย เอาพ่อเลือกชุดก่อนชุดไหนดีนะ แก้มใส่ชุดนอน อ้าวเป็นอะไร หัวเราะอะไร อ่านซะอ่านที่จะต้องสอบพรุ่งนี้ใช่ไหม นี่ก็เป็นโต๊ะอ่านหนังสือนะครับ นี่เป็นโต๊ะของสองคน ฮะเอ้าอ่านหนังสืออะไรมัน หนังสืออะไรวะเนี่ย ยังอ่านอยู่ใช่ไหม หรือว่า ทำอะไรเปล่ามันไม่ใช่นะอ่านหนังสืออยู่นะ แล้วไฟพอเหรอเนี่ยไฟมันส่องมังกรไฟมันพอเหรออ๋อไฟฉายไปด้วยใช่ไหม ไฟฉายส่องหนังสือใช่ไหมส่องตัวหนังสือโอเค ไหนพ่อดูชุดนักเรียนก่อนเอ้ยอ่านหนังสือยังไงวะ ทำไมมันหัวเราะกับใคร ฮะ พอมาดูชุดนักเรียนนี่เป็นชุดพวกนี้นะชุดพวกนี้ เฮ้ย อ่านหนังสือยังไงเนี่ย ฮะ ไหนอ่านถึงบทไหนนะพ่อดูหน่อยมันเป็นหนังสือตลกเหรอ อ๋อเป็นอะไรวิชาอะไรลูก
ไม่รู้วิคณิตศาสตร์
คณิตศาสตร์มันขำได้ด้วย อ๋อแสดงว่าเป็นโจทย์แบบตลกใช่ไหม
เออ
อ๋อไหนมังกรส่องไฟดูหนังสือยังไงเอ่ย ดูสิเอ๊ะ ดูสิ เอ้ย ตกลงมันอ่านหนังสือยังไงเนี่ยไหนดูดิ ไหนพ่อดูหน่อยข้ออะไรบ้างไหนพ่อจะถาม อ่านถึงไหนแล้ว
อ่ะไม่อ่าน ถึงตรงนี้
ถึงไหน ตรงนี้หน้านี้เพิ่งอ่านถึงตรงนี้ใช่ไหม
อืม
หน้าที่3ใช่ไหมลูกอ่านถึงตรงนี้โอเคหน้า3โอเค อ่านต่อ ก่อนอ่านถึงหน้าไหนครับ
อ่านถึงวันนี้
บทที่3โอเควิทยาศาสตร์ใช่ไหมแล้วไฟมันส่องพอไหมนะเดี๋ยวพ่อ เอานี่
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ฮะ
ไม่เป็นไร
เดี๋ยวพ่อส่องเข้าไปให้
ไม่เป็นไร
อืม นี่อ่ะ ฮะ ทำไมไม่หันเอ้ย ไหนวิชาไหนถึงไหนแล้วเฮ้ยอะไร
อ๋อถึงมีอยู่เลยค่ะมีเนี่ย
อ๋อมี
มี
อมอีมีเหรอ อะไร อืม ไหนดูตาดิ ฮะหัวเราะแล้วก่อนวิทยาศาสตร์ถึงไหนทำไมไม่ให้พ่อดูเนี่ยทำไมไม่นอนดีๆล่ะลูก ไหนดูสิเย้ย อ๋ออันนั้นไฟฉายเหรอ อ๋อถึงหน้านี้โอเคอ่ะพอไปแล้วนะ เอ้ยอ่านหนังสืออย่าเสียงดังมันจะรบกวนคนอื่นรู้ไหม พอไปก่อนนะ โอเค อ่านซะอ่านซะ ไหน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 ดูแล้วมันอ่านหนังสือยังไงเนี่ยว่าแล้วโอ้โหแล้วพรุ่งนี้จะสอบได้ไหมเนี่ยไหนดูดูโทรศัพท์ดูโทรศัพท์ดิดูโทรศัพท์ดิดูโทรศัพท์ดิ
ไม่มีค่ะ
โอ้โหจับได้แล้วนะครับโอ้เด็กน้อยนี่เป็นอันนี้เป็นวิธีการ แอบเล่นเกมในขณะที่อ่านหนังสือ ไม่ดีใช่ไหมโอเคไม่ดีสอน
ไม่มี
เพื่อนๆหน่อย
ละครเฉยๆนะ
สอนเพื่อนๆอันนี้เป็นละคร
อันนี้แค่ละครเฉยๆนะคะแล้วเพื่อนๆอยากเอาไปทำตามในชีวิตจริงนะคะ
โอเค ใช่ไหมมังกร ใช่อันนี้เป็นละครโอ้โหละครเหมือนจริงมากเหมือนจริงมากอ้าวก็ปิดคลิป
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะคะอย่าลืมติดตามช่อง The Good ด้วยนะคะกดกระดิ่งด้วยนะจะได้
พุท
ไม่ พลาดคลิปใหม่จากพวกเรา
บาย Good night นอนแล้ว